สวัสดีท่านผู้ฟังสไตล์เล่าสู่กันฟัง เรื่องเล่าสองอดีตทหารปราสาทตาเมืองธม ไอ้บอย เอ็งยังจำตอนที่เราประจำการอยู่ชายแดนแถวบุรีรัมย์ได้ไหมวะ
จะลืมได้ไงพี่เอก โดยเฉพาะปราสาทตาเมืองธมนั่นแหละ ผมนอนไม่หลับไปหลายคืนเลย
<laughs> เออจริง ตอนเราเข้าเวรครั้งแรก ยังไม่รู้เลยว่าใกล้ๆฐานที่เรากางเต็นท์อยู่ มันมีปราสาทหินโบราณใหญ่อยู่ในป่า
ใช่ ไม่มีใครพูดถึง แต่พอเดินลาดตระเวนเลยแนวไม้ไปนิดเดียว ถึงกับขนลุกเลยนะพี่ เห็นมันตั้งอยู่กลางป่า ใหญ่ เงียบ แล้วมีรากไม้เกาะตามซอกหิน เหมือนมันยังมีชีวิตอยู่
คืนนั้นเอ็งจำได้ไหม ฝนตกปรอยๆ ลมแรง เราสองคนเข้าเวรรอบดึก
อย่าพูดดิพี่เอก ผมได้ยินเสียงเหมือนใครลากรองเท้าทหารอยู่ข้างหลังเรา ทั้งที่ไม่มีใครเลยนะ
ใช่ แล้วก็มีเสียงโลหะกระทบหินแว่วๆ เหมือนปลายเปือนกระทบพื้นหิน
ผมหันไปดูหลายรอบเลย ไม่มีอะไรเลย แต่มันรู้สึกเหมือน มีคนมองอยู่จากในเงา
หลังเวรคืนนั้นข้าไปถามผู้พัน รู้ไหมผู้พันทำหน้าเฉยๆ แล้วบอกว่า ไม่ใช่พวกเราหรอก แต่พวกเขายังอยู่ตรงนั้น
ตอนนั้นผมยังเด็กไม่เข้าใจ แต่พอได้ฟังเรื่องที่นี่มากขึ้น ผมเริ่มเชื่อ
เขาเล่าว่าตรงปราสาทตาเมืองธมเคยเป็นแนวรบดั้งเดิม ตั้งแต่สมัยโบราณยันยุคสงครามสมัยใหม่ มันเป็นประตูยุทธศาสตร์เชื่อมไทยเขมร
หลายคนตายที่นี่ ไม่มีชื่อ ไม่มีหลุมศพ แต่เงาพวกเขาอาจยังเฝ้าปราสาทอยู่
จำคืนนั้นได้ไหม ที่เรากำลังจะนอนแล้วเห็นไฟลุกวาบบนหอคอยปราสาท
จำได้ดิพี่ ผมนึกว่าโดนข้าศึกบุกเลยจะยิงสัญญาณ แต่พอเอากล้องส่อง ไม่มีใคร ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลย
เช้ามา ผมกับบอยเดินขึ้นไปดู พื้นทรายอย่างเรียบ ไม่มีรอยเท้า ไม่มีร่องรอยไฟ แต่กลิ่นไหม้บางๆ ยังติดอยู่ในอากาศ
ผมถ่ายรูปไว้ ออกมาแค่เงามืด เหมือนมีเงาคนยืนอยู่หลังเสา แต่ตอนกดถ่ายผมไม่เห็นใครเลยนะพี่
บอย รู้ไหมว่าหลายปีผ่านไป ข้าเคยฝันถึงที่นั่นบ่อยๆ ฝันว่าเราอยู่เวร แล้วมีทหารคนหนึ่ง ยืนยิ้มให้เราในเงามืด
พี่เอก ผมก็เคยฝัน ว่าเดินลาดตระเวนแล้วได้ยินเสียงท่องบทสวดขอมเก่าๆในลมหายใจ
แปลกตรงที่ในฝันเราไม่ได้กลัวเลย แต่เหมือนเราคุ้นเคยกับเขา